เจริญพรญาติโยมทุกท่าน เช้าวันนี้ ก็กำลังจะไปสวดมนต์ทำวัด แต่พอดีว่ามีโยมมาขอความช่วยเหลือ นะก็ถามว่ากินข้าวมาหรือยัง นะเขาก็ยังไม่ได้กินนะก็เลย นำข้าวมาให้ทานก่อนนะ นำข้าวมาให้ทานก่อน นะ กินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
พูดให้ผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอามานั่งนี่ อ่านั่งนั่งนั่ง นั่งลงนั่งลง อ่านั่งลง อ่า กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วโอเคอิ่มไหม
ครับ
อ่ะอิ่มนะ แล้ว อ่า มาขอความช่วยเหลือเหรอ
ครับผม
อืม ยัง ยังเช่าบ้านอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ก็เช่าบ้านอยู่ครับ
เช่าบ้านอยู่นะ
อ่าแต่ก็
อ๋อแล้วแล้วยังเก็บขวดอยู่ไหม
เก็บเหมือนเดิมครับ
เก็บเหมือนเดิมนะ
ไม่ค่อยมีแล้วล่ะครับก็
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ติดเชื้อเยอะ
อืม
มีแต่ถุงแดงหมดเลย
แล้ววันนี้มาหาอาตมามีธุระอะไรมามาทำไม
วันนี้อยากมาขอความช่วยเหลือจากท่านพระครูนะครับ
อ่ะ
เกี่ยวกับอ่าเรื่อง ใช้จ่ายภายในครัวเรือนผมนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เดือดร้อน อย่างอย่างที่แบบเดือดร้อนจริงๆเลย
อ่าคือ
ก็คือการอยู่การกินที่พักอาศัยครับ
อืมแล้วตอน
ห้องห้องเช่าเขาอยู่
ตอนนี้ตอนนี้ติดอยู่กี่เดือน อะไรนะ
สามเดือนนี้ครับ
สามเดือนแล้วเหรอ
สิ้นเดือนนี้ก็สามเดือนพอดีครับ
อืม เอาเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวอาตมาจะติดต่อที่อยู่ให้เอาไหม
เอาครับ
แล้วไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าเช่า
ครับ
นะดีไหม
ดีครับ
อ่าดีนะ อ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดต่อ คนอ่าผู้ใจบุญให้คนหนึ่ง
อ๋อครับผม
นะจะจะมามาอยู่บ้านเขา
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ดีนะอ่า โอเค อาตมาจะโทรหาผู้ใจบุญให้นะ
ครับผม
ค่ะ
จ่าเจริญพรโยมดำ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่
อ่าอยู่ที่ร้านค่ะทำเตรียมเตรียมเปิดร้านค่ะ
อ๋อเออโยมดำนี่ มี มีบุญมาให้หน่อย
ค่ะ
ก็คือมีมีสองพ่อลูกนะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งพ่อเนี่ยพิการอ่าพิการเดินใช้ไม้เท้าแล้วก็เก็บขวด เก่าขายแล้วก็มีลูกอยู่มาด้วย ซึ่งซึ่งก็ยากไร้แล้วก็เช่าบ้านอยู่เดือนละพันสามแต่ตอนนี้ เขาติดติดติดค่าเช่าอยู่สามเดือนแล้ว
ค่ะ
อาตมาก็เลยคิดว่า เอ่ออยากจะให้โยมดำเนี่ยช่วยอุปการะหน่อยพอจะมีที่ทางบ้างไหม
มีค่ะมีค่ะ
มีเหรอ
ค่ะ
อ่าโยมขอบคุณเขาหน่อย
ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
จ้าจ้า
แล้วมาอยู่ด้วยกันนะ
อ่า อ่า
ครับผมขอบคุณนะครับ
อ่าอ๋อเนี่ย
จ้า
โยมดำเด็กร้องไห้เลยนะ
เออเหรอโอ้สงสารมาอยู่ด้วยกันเลยไม่เป็นไรที่ที่เยอะแยะ
เอ่อเด็กดีใจ เนี่ย เพราะพ่อพ่อเขา
มีที่พัก
อ่าเนี่ยพ่อเขาน้ำตาซึมเลยขอบคุณมากเนี่ย
จ้า
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรมาอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวแล้วจะให้ไปรับตอนวันไหนยังไงบอกนะ
อ่า เอาโยมดำเอางี้นะเดี๋ยวอาตมาจะเอาบริการให้ไปเก็บของให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเก็บของมาแล้วเดี๋ยวจะติดต่อแล้วก็จะไปส่งที่บ้านของโยมแล้วกันนะ
ที่บ้าน อ่าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวจะไปเสนาอยู่จะได้เจอกันตรงไหนก็ว่าไป
อ่า โอเคได้ได้โอเคโยมดำครับ
จะได้ไปเตรียมเตรียมบ้านเตรียมอะไรไว้ก่อนทำความสะอาดก่อน
จ้าจ้าจ้าดีใจไหมโยม
ดีดีใจมากครับ
ดีใจมากโอเคนะอันนั้น
จ้าจ้าค่ะ
นะนะคันนี้ก่อนนะโยมดำนะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้าจ้าจ้า อ่าได้ที่อยู่แล้วนะ
ขอบ
ตอนตอนนี้ไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้ว
ขอบคุณมาก
ดดีใจไหม ดีใจนะโอเคต่อไปก็ มีที่มีมีบ้านอยู่ ลูกก็มีที่เรียนนะเดี๋ยวเขาจะ ส่งเรียนให้ยันจบมสามอ่าเขาจะดูแลเรื่องคนนี้นะเขาใจบุญเนี่ย แล้ว พ่อก็ไม่ต้องไปเก็บขวดแล้ว นะเขาจะมีที่ให้ทำสวนก็ดูแลสวนเขาเขาจะให้เงินเดือนบ้างอะไรบ้างแล้วก็ทำมาหากินเล็กๆน้อยๆสบายแล้วต่อไป
ครับ
นะ
ครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บของเลยได้ไหม
ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของบ้านเลยครับ
ไม่ไม่เป็นไรเอางี้เดี๋ยวอาตมาจะ ออกค่าเช่าให้สามเดือนใช่ไหมที่ค้างอยู่ สามเดือนนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปเก็บของได้เลยไหมถ้าเกิดจ่ายค่าเช่าแล้ว
ได้เลยครับ
ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปกัน นะอ่าโอเค เอ่อตอนนี้ก็เดินทางมาถึง บ้านเช่าห้องเช่าของคุณโยมเมื่อกี้นี้นะเดี๋ยวเรามาเก็บของกัน นะก็ให้รถมาเก็บของอ่ะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของ อ่า อ่าเก็บของมาเก็บของให้หมดนะเดี๋ยวย้ายไปอยู่นู่น อ่า มีอะไรเก็บมาเร็วนะเดี๋ยวไปย้ายไปอยู่ ผู้ใจบุญก็ให้อยู่ที่นู่น ยกมายกมา ตอนนี้อาตมาก็เข้ามาอยู่ที่ เจ้าของบ้านเช่าที่ โยมพ่อลูกนั้นได้มาอาศัยอยู่ ก็ได้ทราบว่า ติดค่าเช่าของคุณโยมท่านอยู่นะโยมเขาติดอยู่กี่เดือนนะ
สามเดือนค่ะ
สามเดือนนะ
จ้ะ
ก็เดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
ใช่ค่ะ
อ่าสามเดือนก็ สามพันเก้าร้อย บาท
จ้ะ
อ่า สามพันเก้าร้อย บาทนั้น
ไม่รวมยังไม่รวมค่าน้ำแต่ว่าหนูไม่ไม่คิดเอา
อ๋อยังไม่ อ๋อโยมไม่เอานะ
ไม่เอาอืม
อ๋อโอเคโมทนาบุญด้วยโยมจ้าสาธุจ้า
จ้ะ
นั้น จำนวน สามพันเก้าร้อย บาทอ่าซึ่งเดี๋ยวเราก็จะปิดบัญชีเพื่อที่จะได้นำสองพ่อลูกนั้นไปอยู่ที่บ้าน ที่มีคนจะให้อยู่ แต่ว่าคุณโยมท่านใจบุญอีกนะก็ส่วนลดให้บอกว่าอีกเก้าร้อยนั้นไม่ไม่เอานั้นเดี๋ยวเราก็จะ ชำระ แค่ สามพัน ใช่ไหมโยม
ใช่ค่ะ
อ่า สามพัน
ค่าน้ำเราไม่คิด
อ๋อค่าน้ำไม่คิดนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไป
อ่าจะจะโมทนาด้วย
หนูก็ให้นะหนูเดินผ่านทีหนูก็เอาตังค์ไว้ให้
อ๋อเลย
หนูไม่รู้จะทำยังไงอ่ะใช่ไหม
อืมใช่ใช่
แล้วไปอยู่ที่ไหนเนี่ยบอกมั่งจะได้เอาตังค์ไปให้แก
ไปอยู่ที่บางนมโค
ไปอยู่ที่บางโพอยู่แถวไหนคะ
ใช่ใช่ เลยวัดไปหน่อย
เลยวัดไปหน่อย
ใช่ไปอยู่ที่บ้านเขาเรียกว่าบ้านเรือนไทย
อ๋อ
บ้านเรือนไทยอ่าโยมนี่สาม สามพันนะ
จ้ะ
อ่า จ้ะโมทนาเอ่อตอนนี้ก็ มาถึง บ้านซึ่ง โยม อาลีสุภัทรานะก็ให้ คุณโยมพ่อลูกสองคนนะมาอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าที่อยู่เป็นเช่นไร ตอนนี้ก็ มาดูห้อง นะซึ่ง เมื่อเช้าได้ไปขนของมาแล้วมีผู้ใจบุญให้คุณโยมพ่อลูกสองคนมาอยู่ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่อ๋ออยู่ที่นี่เหรอ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ห้องห้องโอเคห้องดีมากเลยครับ
ดีไหม อ๋อดีนะ
จ้า
อ่าตอนนี้ก็สบายแล้วนะ
จ้า
ไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
โอ้ยของดีชอบมากเลยครับ
ดีไหมชอบไหม ชอบชอบไหม เอออยู่นี่นะเดี๋ยวเขามีกับข้าวกับข้าวให้อาหารให้
<laughs> ชอบมากเลย ครับผม
แล้วแล้วก็ เราก็ทำงานเล็กๆน้อยๆรดน้ำต้นไม้อะไรไปเขาเดี๋ยวเขาให้ตังค์นะอ่าเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องเรียนด้วย
ครับ ครับผม
นะโอเคเรียบร้อยดี
<laughs>
นะอันดาตมาไปก่อนนะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับ
อ่า นั้นเอ่อ สำหรับเคสนี้ก็เรียบร้อยจัดการให้คุณโยม ได้มีที่อยู่นะก็ขอเจริญพรทุกท่าน